สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาดูเหรียญ5บาทซึ่งเป็นเหรียญรุ่นเก่าของในหลวงรัชกาลที่9นะครับในปีพ.ศ.นี้จะมีบางเหรียญนั้นที่น่าเก็บสะสมนะครับเชื่อกันว่านะครับภายภาคหน้านั้นจะมีราคาเกินหน้าเหรียญนั่นเองครับเรามาดูข้อมูลกันสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของธนบัตรด้วยนะครับธนบัตรที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับให้ความสนใจแล้วก็นะครับไถ่ถามเข้ามาเนี่ย จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของธนบัตรนะครับไม่ว่าจะเป็น แบงค์10 บาท5 บาทนะครับ20 บาท แบงค์100 บาทนะครับแล้วก็แบงค์500แบงค์พันต่างๆนะครับที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ หลายคนนี่นะครับสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของนะครับธนบัตรที่เป็นเขาเรียกว่าเลขกระจกนะครับหลายคนเก็บเลขกระจกไว้ในมือนะครับแต่ว่านะครับไม่รู้ว่านะครับแบบไหนที่นะครับพอที่จะมีราคาเกินหน้าแบงค์นะครับหรือว่าพอมีราคาในการเล่นหาในกลุ่มนักสะสมนะครับวันนี้คลิปนี้ครับผมก็นี่ครับมีในเรื่องของตัวอย่างของธนบัตรเนี่ยมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่มีธนบัตรที่เป็นเลขกระจกนะครับเพราะนั้นนะครับเพื่อนๆครับในส่วนของเลขกระจกเนี่ย ผมจะให้ท่านดูตัวอย่างของธนบัตรใบนี้นะครับเกี่ยวกับเลขกระจกนะครับเพื่อนๆครับลองดูข้อมูลสักนิดหนึ่งนะครับว่าใบนี้นั้นทำไม ถึงคิดว่าจะมีราคาเกินหน้าแบงค์นะครับแน่นอนครับเลขกระจกนี่มีหลากหลายเลขด้วยกันนะครับเลขกระจกก็อาทิเช่นนะครับเดี๋ยวอธิบายนิดนึงในเรื่องของเลขกระจกก็คือนะครับถ้าสมมติว่าอย่างนี้นะครับนะฮะเป็นหมวด1อย่างนี้นะฮะ 1B หรือว่า1พอพานแบบนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ511อย่างนี้นะครับและ1115อย่างนี้นะครับในส่วนของกระจกก็คือเลข5เนี่ย ด้านบนเนี่ยกับด้านล่างเนี่ยเป็นตัวเดียวกัน ถัดมาเลข1เนี่ยนะฮะเป็นตัวเดียวกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ถัดมาเลข1เนี่ยเป็นตัวเดียวกันนะครับเนี่ยฮะแล้วอยู่ตรงกลางเป็นเลข1แบบนี้เขาเรียกว่ากระจก1ครับแต่ว่าในเรื่องของกระจกนี้มีมากมายนะครับในเรื่องของกระจกเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่ามีมากจริงๆนะครับในส่วนของเลขกระจกทั่วไปเนี่ย ถ้าจะเก็บสะสมก็เก็บสะสมได้ก็เนื่องจากว่าก็มีความหมายอยู่นะครับก็คือคำว่าเลขกระจกนั่นแหละแต่ถ้าสมมติว่าไปเกิดขึ้นกับธนบัตรเก่าๆนะครับรุ่นเก่าๆแบบนะครับเป็นโทมัสหรือว่าอะไรเนี่ยราคาจะแพงกว่าปกติแค่นั้นเองนะครับในเรื่องของเลขกระจกแต่ใบนี้ทำไมถึงนะฮะมีราคาสามารถขายในกลุ่มนักสะสมได้แล้วก็เราก็ซื้อให้ด้วยนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยจะยังไม่แพงถึงขนาดว่าต้องแบบแพงมากมายแต่ยืนยันว่ามีเกินหน้าแบงค์นะครับ มันมีความหมายนะครับมีที่มาที่ไปของการขายได้กับไม่ได้นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นเลข1ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นเลข5ใช่ไหมครับแล้ว5 1 1 1 1 1 5เนี่ย เกือบจะตอง1นะฮะนี่เขาเรียกว่าเกือบตอง1แต่ว่านะครับไม่ได้ตอง1ก็จริงแต่ด้วยที่นะครับหมวดเนี่ยด้านบนเนี่ยเป็นเลข1ก่อน นะครับเป็นเลข1ก่อนนะครับก็เลยมีความหมายว่าเป็นหมวดที่1และตรงนี้เนี่ยเป็นพอพานนะครับ1พอพานอย่างเงี้ยแต่จุดที่ทำให้ดูสวยงามก็คือ สภาพของการตอง1เนี่ยมันสวย ไม่ว่าจะเป็นใบนี้หรือถ้าสมมติว่านะครับท่านมีแบบว่าสมมติเลขตรงนี้เป็นเลข9แล้วตรงนี้เป็นเลข9แล้วตรงนี้เป็นเลข2หมดเลยแล้วมาตกด้วย9อย่างเงี้ยนะฮะ แบบนี้ก็ประเมินราคาให้ได้ แต่ถ้าเป็นนะครับ1ทั้งหมดเลยเนี่ย นะครับคือตอง1ทั้งหมดนะฮะไม่มีเลข5มาขั้น2ตัวเนี่ยราคาจะสูงขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่จะนะครับเก็บเลขกระจกหรือว่าต้องการขายได้จริงๆเนี่ยควรที่จะเก็บเลขลักษณะแบบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้หมด แต่ถ้าตรงนี้เป็นเลข9เลข2ก็ได้เลขอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เลข5ก็ได้ นะครับอย่างนี้ตรงนี้ก็เป็นเลขอะไรก็ได้นะฮะที่เป็นเลขตัวเดียวกันระหว่างด้านบนกับตรงนี้แล้วก็บริเวณที่เป็นเลขกระจกในขอให้เป็นหมวดที่เริ่มต้นอย่างเช่นนะครับถ้าตรงนี้เป็นเลข2ตรงนี้ต้องเป็นเลข2อย่างนี้นะครับจะมีราคาเลยเพราะนั้นก็ขอแนะนำนักสะสมมือใหม่นิดนึงนะครับที่ส่งเลขกระจกเข้ามาก็ขอบคุณมากๆเลยถ้าเป็นกระจกแบบนี้เนี่ยจะรับซื้อให้นะครับถ้ากระจกส่วนอื่นเนี่ยยังไม่รับนะครับหรือว่าจะเป็นตอง9นะครับอยู่ตรงกลางเป็นเลข0แล้วก็ตอง9หมดเลยอย่างนี้ก็นะครับมีราคาประเมินเกินหน้าแบงค์นะครับก็ฝากถึงเพื่อนๆนักสะสมด้วยนะครับมาดูข้อมูลในเรื่องของเหรียญที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้ เหรียญนี้นะครับในส่วนของเหรียญ5บาทนะครับที่เราจะพูดถึงกัน มีจำนวนการผลิตนั้นจำนวนมากนะครับ เหรียญที่ผมจะพูดถึงนี่นะครับมีจำนวนการผลิตทั้งสิ้นนี่นะครับอยู่ที่254,403,000 เหรียญครับเหรียญนี้เป็นเหรียญปีอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เก็บแบบไหนนะครับให้มีอนาคตนะครับมาดูข้อมูลครับในเรื่องของเหรียญครับ ขออนุญาตซูมนะครับจะได้เห็นกันใกล้ๆนะครับขออนุญาตนะฮะ เป็นเหรียญ5บาทนะครับด้านหน้านั้นเป็น พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9นะครับฝั่งซ้ายเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชฝั่งขวานั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่9ครับเหรียญปีที่ผมจะพูดถึงคือปี 2549 ครับ ปี 2549 นี่นะครับ ตามข้อมูลนี้นะฮะที่มียอดการผลิตนี่สูงถึง 254,403,000 เหรียญนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับและมีหลายคนที่ส่งปี 49 เข้ามานี่มากเลยก็เนื่องจากว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับไม่ได้ตั้งใจดูคลิปเท่าไหร่ไม่ได้ตั้งใจศึกษาหาความรู้เท่าไหร่นะครับพอมาเห็นปีพศก็รีบปิดคลิปเลยนะครับแล้วก็แจ้งว่ามีแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีนะครับ ข้อมูลของปี 49 นะครับถ้าสมมติว่านะครับเพื่อนๆไปเจอนะครับผมจะให้2ข้อมูลนะผมจะให้2ข้อมูลแล้วก็ให้ดูเหรียญจริงด้วยนี่เหรียญนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูเหรียญจริง เหรียญที่เพื่อนๆเนี่ยเคยส่งมาหาผมปี 49 เนี่ยเวลาหมุนเหรียญเนี่ยมันจะไม่กลับลง ก็คือนะครับเวลาหมุนเหรียญเนี่ยนะครับหน้ากับหลังเนี่ยจะหันขึ้นไปทางเดียวกันเขาเรียกว่าพระเศียรตรงนะครับคือพระบรมรูปของพระองค์ท่านนี่ตรงขึ้นพอหมุนกลับมาเนี่ยนะฮะแล้วนะครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนี่หันขึ้นไปทางเดียวกันเอาทางเดียวกันนะฮะแบบนี้เขาเรียกว่าเศียรตรงนะครับก็ขายได้แต่ถ้ากลับลงมาแบบนี้ยังขายไม่ได้แต่เหรียญนี้ผมจะให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับท่านลองสังเกตดูเหรียญนี้ให้ดีนะฮะท่านลองสังเกตดูเหรียญนี้ให้ดีนะครับเดี๋ยวจะส่องให้เพื่อนๆ ดูถึงความสวยงามแล้วก็นะครับด้วยความพิเศษของเหรียญปีนี้นะฮะปี49ปีเดียวกันนะปี49นะปีเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าจุดไหนนะครับที่ทำให้น่าเก็บสะสมแล้วก็มีอนาคตนะครับดูนะครับเพื่อนๆดูสังเกตดูคำว่าภูมิพลอดุลยเดชให้ดีนะครับ ขออนุญาตนะครับ ผ่านเพื่อนดูเหรียญสวยงามนะครับคลิปนี้นะฮะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญนี้นะฮะจะมีความพิเศษก็คือนะเห็นไหมฮะ แต่เป็นการปั๊มซ้อนแบบสวยงามเลยครับเนี่ยฮะ แบบนี้ถามว่ามีราคาเล่นหากันไหมมีนะครับเฉพาะปี49ที่สวยๆแบบนี้ นะฮะนี่เห็นไหมฮะ คำว่าภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยนะครับพอพานมอม้าสระอันนี้ฮะ เป็นตัวหนาเตอะแบบนี้แล้วเป็น2ชั้นเหมือนปูนเลอะนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะแบบนี้นะเมื่อเราส่องดูเหรียญตัวเองนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับจะต่างจากเหรียญอื่นอยู่นะครับจะต่างจากเหรียญทั่วไปอยู่ นะครับเห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับนี่คือด้านหน้านะด้านหลังสวยกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดู นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่แบบนี้นะฮะเพื่อนๆ เนี่ยฮะเก็บสะสมได้ครับราคาอาจจะไม่แรงเท่าไหร่แต่ว่าภายภาคหน้านี้น่าจะแรง นะครับเพราะว่าปี49ก็ผลิตมาหลายปีนะครับหลายปีแล้วล่ะนะครับ อย่างนี้แล้วด้านหลังเป็นแบบไหนท่านลองสังเกตดูนะครับด้านหลังเนี่ย ความพิเศษของเหรียญปีนี้เนี่ย มีให้เราได้เห็นก็คือนะครับด้านหลังเนี่ย แน่นอนครับเหรียญปีนี้นี่จะไม่มีขีดกระเบื้อง นะครับลองส่องดูนะครับ ปี49ไม่มีขีดกระเบื้องนะ เห็นไหมครับ ไม่มีขีดกระเบื้องหน้าบอใบไม้นะครับแต่ว่าจุดที่เพื่อนๆต้องดูนี่คือบริเวณนี้นะฮะ บริเวณที่เป็นคำว่าประเทศไทยแล้วก็พ.ศ. 2549 นี่นะครับลองดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะเพื่อนๆเห็นอะไรไหมฮะ ตัวหนังสือนี่หนาเตอะเลยเห็นไหมฮะไม่มีช่องว่างตรงม้วนของเลข5เลย นี่ครับเหรียญที่ผมแนะนำให้เก็บเนี่ยเป็นแบบนี้ นี่ฮะเห็นไหมครับคำว่าประเทศไทยอะไรเงี้ย เห็นไหมฮะตัวหนังสือซ้อนแล้วก็เป็นเลอะๆเลยเห็นไหมครับดูคมแล้วก็ ดูคมดูสวยนะฮะเนี่ย ถ้าจะเก็บให้เก็บแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับตรงที่เป็นโคมไฟเนี่ย ปกติตรงนี้เนี่ยบริเวณเนี้ยนะครับเพื่อนๆปกติบริเวณนี้นี่จะเป็นเล็กๆนะเป็นเล็กๆบางๆนะเหรียญทั่วไปเนี่ยแต่เหรียญนี้เนี่ยจะเป็นเลอะๆแบบนี้ดูนะฮะ เห็นไหมครับ เป็นเลอะๆเนี่ยฮะเห็นไหม เนี่ย เป็นเต็มๆนะฮะนี่ฮะเป็น2ชั้นนะครับ วัดเบญจมาบพิตรเนี่ยนะครับก็หลังคานี้ก็เป็นแบบเส้นใหญ่ๆนี่ไฮไลท์เลยนะฮะเนี่ยคำว่าประเทศไทยเห็นไหมฮะ ท่านดูสิครับความคมชัดแล้วก็ความสวยงามนะครับ เป็น2ชั้นเนี่ยนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยฮะ อย่างนี้ครับนี่ แบบนี้นะครับคงความสวยงามเก็บสะสมได้ครับเพื่อนๆถ้าใครมีเหรียญแบบนี้นะฮะในปี49เนี่ย สามารถที่จะเก็บสะสมได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับนะครับเหรียญที่ผมแนะนำแล้วก็ธนบัตรที่แนะนำในคลิปนี้นะครับราคาเนี่ยมีเกินหน้าเหรียญหน่อยแต่ยังไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับถ้าท่านมีเยอะๆจริงๆเนี่ยนะครับอยากจะปล่อยทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยก็ติดต่อมาได้ครับนี่คือช่องทางติดต่อนะครับ มี QR code แล้วก็ ID ให้นะฮะสามารถติดต่อได้ใครที่มีสินค้าอยากจะขายให้เราหรือส่งประเมินราคานะครับในส่วนของ Line แอดอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ2 Line แอดนะครับที่มีนะฮะตัวแอดด้านหน้านะครับตัว A ม้วนหางเนี่ยนะครับอย่าลืมพิมพ์เข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวติดต่อไม่ได้ถ้าของท่านมีราคาผมจะประเมินราคากลับทันทีนะครับถ้าไม่ใช่นะครับใครขออนุญาตอ่านอย่างเดียวนะอาจจะไม่ได้ตอบกลับนะครับเนื่องจากมีเพื่อนๆเนี่ยส่งมาประเมินราคาจำนวนมากนะครับฝากถึงนะครับเพื่อนๆนักสะสมที่เพิ่งเข้ามาดู Siam Channel ครั้งแรกนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องไว้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ท่านพลาดในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับตลาดนักสะสมและมีการประกาศรับซื้อให้ด้วยนะครับในคลิปของเราเพียงแค่ทุกท่านนั้นตั้งใจดูคลิปแล้วก็ ดูรายละเอียดให้ดีนะครับว่าจุดไหนอย่างไรมีราคานั่นเองครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ